สวัสดีครับ วันนี้มาดูที่ดินสวยๆนะครับ ในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในส่วนตรงนี้ จะอยู่ใน วงแหวนรอบในนะครับ ซอย สิบเอ็ด ตรงข้ามเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นปตท พอถึง ซอย สิบเอ็ด นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้าย เข้าไปในซอยครับผม ตรงไปเลย เข้ามาในซอยนะครับ ที่ตรงนี้ลึกประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ จากถนนที่เราเลี้ยวเข้ามา ถนนรถสวนกันได้นะครับ กว้างอยู่นะครับ ถนนสวนกันได้นะครับ ก็มีหอพักนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ จะเป็นถนนลาดยางมา หนึ่งไร่นะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ครับผม มาเลย นะครับ ทางเลี้ยวตรงนี้ครับ ต่อไปอนาคตนะครับ เชื่อมต่อถนนตัดใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะมีถนนตัดใหม่ ของร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ที่ของเราก็ใกล้ถึงแล้วครับ ก็จะถึงที่นะครับผม ที่ถมแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นหมู่บ้านนะครับ ฝั่งขวาก็เป็นบ้าน ถมสูงครับ สนใจติดต่อได้นะครับ หนึ่งไร่นะครับ เหมาะสำหรับทำบ้าน ขายแล้วก็แบ่งล็อกขายนะครับ หรือจะทำหอพัก ได้นะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่พอดีนะครับ ขายอยู่ที่ สี่ ล้านบาท ราคานี้รวมค่าโอนแล้วนะครับ พร้อมโอนโฉนดคุดแดงนะครับ สนใจติดต่อ นะครับ ทางแชทหรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สี่ สอง เก้า สอง แปด เจ็ด นะครับ กฤษฎาครับผม มาดูภาพถ่ายทางอากาศบ้างครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างๆมีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพจากมุมสูงครับผม สวยๆเลยครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ